นะคะ
ก็เรียกได้ว่าอุณหภูมิภายนอกก็อาจจะแมทช์กับความร้อนแรงที่หลายคนคาดว่าการดีเบตครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบนั้นนะคะ
อ่ะ อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ VOA เนี่ยส่งทีมไปทำข่าวนี้เนี่ยหัวข้ออะไรครับที่น่าสนใจที่คิดว่า ในการดีเบตครั้งนี้เขาจะคุยกันเรื่องอะไรที่ประชาชนควรจะต้องจับตามองกันบ้างอะครับ
ค่ะ คือการดีเบตครั้งนี้ก็มีความพิเศษชนิดที่ว่าแบบสร้างประวัติศาสตร์หลายด้านนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทีมงานของ VOA ก็สนใจตรงนี้เหมือนกัน เช่น เรื่องบรรยากาศก่อนการดีเบตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ประเด็น หลายๆอย่าง เช่นกฎกติกาที่เปลี่ยนไปนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมุ่งให้ความสนใจไปที่ประเด็นที่แคนดิเดตแต่ละคนเนี่ยจะนำมาเสนอหรือต่อสู้กันบนเวทีนะคะซึ่ง
ค่ะ อือหือ
ก็คาดว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีอาวุธที่จะสามารถจี้จุดหรือว่าโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะคะ เช่น
อืม
เรื่องคดีความของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ
อืม
หรือว่าเรื่องฝีมือการบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดน แล้วก็จุดยืนเรื่องต่างๆ ทั้งในประเด็นร้อนๆของสหรัฐเอง หรือว่าประเด็นต่างประเทศนะคะ ก็นอกจากนั้นเราก็ยังหาโอกาสนะคะ จะไปคุยกับชาว อเมริกันเชื้อสายไทยนะคะ หรือชาวเอเชียนอเมริกันดูว่าพวกเขาคิดยังไงต่อการดีเบต แล้วก็การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืมค่ะไม่ต้องAsian
อืม
American หรอกแต่ว่าคนทั่วไปตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงอะไบเดนกับทรัมป์มาเจอกันอีกแล้วตื่นเต้นหรือเบื่อแล้ว
หรือว่า <laughs> หรือยังไง
จริงๆเนี่ยก็คือคนก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะคือจากโพลของสำนักข่าว
ค่ะ
AP แล้วก็ NORC Center for Public Affairs Research เนี่ย เขาก็ไปสำรวจคนชาวอเมริกันมานะคะ ก็พบว่า 6 ใน 10 เนี่ยตอบนะคะว่า พวกเขามีแนวโน้มที่จะดูมีแนวโน้มเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
อือหือ
ที่จะดูดีเบตครั้งนี้ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีคนหลายสิบคน เอ้ย หลายสิบล้านคนนะคะ ที่
ค่ะ
ฮะ
จะ จับตาดูการดีเบตครั้งนี้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขจากอดีตนะคะในการดีเบตของไบเดนกับทรัมป์เนี่ยครั้งก่อนก็บ่งบอกนะคะว่าจริงๆก็มีคนดูเยอะอย่างครั้งก่อนเนี่ย
อือหือ
ในปี 2020 เนี่ยนะคะก็คือมีคนดูถึง 73 ล้านคนเลยนะคะที่เข้ามาดู เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคืออาจจะไม่ได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์การดีเบตของแคนดิเดตนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าเยอะมากอะค่ะ
อ
อืม
ื
ก็เป็นอะไรที่แบบน่าจะจับตามองแล้วคิดว่าประเด็นอะไรบ้างไหมครับที่พอจะแพลมแพลมออกมาว่าเขาจะใช้เป็นหมัดเด็ดในการที่จะน็อกอีกฝั่งหนึ่งอะครับ
ม
ค่ะประเด็นของแต่ละคนนะคะก็ต่างกันไปนะคะ อย่างทรัมป์เนี่ยก็คือคาดว่าน่าจะ attack Biden ในประเด็นที่สำคัญ 2-3 ประเด็นนะคะ ก็คือ 1เนี่ยก็คือปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
ที่ทรัมป์ก็คาดว่าจะ จะโจมตีไบเดนนะคะว่าได้สร้างปัญหาเงินเฟ้อให้จากการที่รัฐเนี่ยพยายามเพิ่มงบรายจ่ายของภาครัฐเนี่ย ทำให้เกิดเงินเฟ้อนะคะประชาชนก็ประสบกับปัญหาเศรษฐกิจปัญหาที่2นะคะที่เป็นสำคัญเลยที่ทรัมป์คาดว่า จะโจมตีแน่นอนเลยก็คือเรื่องปัญหาการควบคุมคนเข้าเมือง
ค่ะ อือฮึ
อืม
บริเวณชายแดนภาคใต้ที่ติดกับเม็กซิโกนะคะที่ส่งผลให้มีผู้อพยพทะลักเข้าสหรัฐจนไบเดนก็ต้องเหมือนมายูเทิร์นนะคะออกคำสั่งคุมเข้มการผ่านแดนในช่วงเดือนนี้เหมือนกันส่วนของไบเดนเองนะคะก็คาดว่าจะ โจมตีทรัมป์นะคะในเรื่อง record ของการที่มีประเด็นคดีความทางอาญาถึง34กระทงนะคะ
อือฮึ อืมอือ
อืม
ที่
ฮึ
เพิ่งมีการพิพากษาไป เมื่อไม่นานมานี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะย้ำเตือนนะคะย้ำเตือนให้ชาวอเมริกันเนี่ย ไม่ลืมนะคะว่าทรัมป์ก็ยังมีคดีที่ฟ้องอีก 2-3 คดีเลยนะคะรวมทั้งที่พยายามไป ล้มล้างหรือเปลี่ยนผลการเลือกตั้งการเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมาด้วยอะค่ะ
อืมค่ะการ
อืม
ค่ะ
ดีเบตครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันที่27ตามเวลาสหรัฐอเมริกาถูกต้องใช่ไหมคะก็คือถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นวันพรุ่ง
ใช่ค่ะ
วันพรุ่งนี้โอ้ก็เกิดคืนนี้ซะสิอาของบ้านเรา
นี้ 28 อ่าใช่แล้วค่ะแต่ว่าซึ่งเขาบอกว่าคือถือว่าเกิดขึ้นเร็วกว่าครั้งก่อนๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะคือการดีเบตเนี่ยจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีตามเวลาในสหรัฐตอน 3 ทุ่มนะคะเพราะฉะนั้นก็จะคือเป็นเวลา 8 โมงเช้าในวันศุกร์ของเวลาไทย
อืม ค่ะ
ซึ่งการดีเบตครั้งนี้เนี่ยค่ะจึงถือว่าจัดเร็วเป็นประวัติการณ์เลยนะคะเพราะว่ามันจัดขึ้นในปลายเดือนมิถุนายนเพราะปกติแล้วเนี่ยค่ะเขาจะจัดขึ้นในช่วงกันยาถึงตุลาคมนะคะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน
อือหือ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่า เรียกได้ว่าพูดภาษาบ้านเราก็คือว่าทรัมป์กับไบเดนเนี่ยค่ะเรียกว่านอนมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะว่าจะได้เป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตกับพรรครีพับลิกันเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องลุ้นกันยาว
อ่า ค่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างนะคะทางทีมงานของไบเดนกับทรัมป์เองเนี่ยก็ยังมองแล้วก็เก็บประสบการณ์จากการดีเบต4ปีที่แล้วนะคะว่าการดีเบตเร็วขึ้นเนี่ยยังทำให้พวกเขาสามารถสื่อสารกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอเมริกันได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆถ้ารอจนถึงกันยาหรือตุลาเนี่ยจริงๆบางรัฐอะค่ะเขาเริ่มให้มีการลงคะแนนเสียงล่วงหน้าทางไปรษณีย์ไปแล้วคือการดีเบตก็อาจจะเหมือนกับมองว่าเอ๊ะการดีเบตก็อาจจะช้าไปหรือเปล่าเพราะบางคนเนี่ย
อืม
หย่อนบัตรเลือกตั้งทางไปรษณีย์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ค่ะในส่วนของกฎกติกาต่างๆที่คุณวรังคณาบอกว่าปีนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนกฎกติกาต่างๆเนี่ยพอจะทราบไหมคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างอะคะ
ค่ะหลักๆเลยที่เป็นที่พูดถึงกันเยอะนะคะก็คือว่านี่จะเป็นครั้งแรกนะคะตั้งแต่ มีการดีเบตในยุค 1980 นะคะตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีกับริชาร์ดนิกสันนะคะที่
ฮะ
จะไม่มีผู้ชมในสตูดิโอนะคะ
อ่าค่ะ
อืม
ใช่อันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้ายังจำได้ใช่ไหมคะการดีเบตของสองคนนี้เมื่อ4
อือหือ
ปีที่แล้วครั้งแรกเนี่ยก็คือเรียกได้ว่ามันไม่ค่อยมีความ civilize เท่าไหร่นะคะ
อืม
อาใช่
เพราะว่า เขาก็คือตัดบทหรือว่าขัดจังหวะกันไปกันมานะคะแล้วก็
อือหือ
ทำให้คนมองว่ามันคือเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยแคนดิเดตเนี่ยไปโฟกัสที่ reaction ของคนดูในห้องส่งซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนในท้องถิ่นนะคะมานั่งดูอะไรเงี้ยค่ะครั้งนี้เนี่ยก็เลยเพื่อให้แน่ใจว่าการดีเบตจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็โฟกัสไปที่เนื้อหา
อา
เขาก็เลยไม่ให้มีผู้ชมในสตูดิโอนะคะนอกจากนี้กฎที่2นะคะก็คือว่าจะ
อืม ค่ะ
มีการปิดไมค์นะคะของคนที่ไม่ได้พูด
อ่า
ก็คือทั้งสองคนเนี่ยเขาจะได้เวลากันคนละ2 นาทีนะคะในการตอบคำถาม
อืม
แล้วก็เพิ่มมาอีก1 นาทีในการแก้ต่างหรือว่าโต้ตอบคำกล่าวหาของคู่ต่อสู้แต่ว่าในช่วงที่ไม่ใช่การพูดของตัวเองเนี่ยทางพิธีกร
อือหือ
เจค แคปเปอร์กับเดนาบุชเนี่ยค่ะเขาก็จะปิดไมค์
อือหือ
ไม่ให้แทรกกันเพราะว่าการดีเบตครั้งแรกของสองคนนี้เมื่อ4 ปีก่อนนะคะ
อา
มีคนจับ มีคนทำสถิตินะคะบอกว่ามีการ interrupt กันเนี่ยถึง 76 ครั้ง แต่ว่าในครั้งที่ 2 ของ 4 ปีที่แล้วนะคะที่เทนเนสซีเนี่ยพอมีการเริ่มใช้การปิดไมค์มาใช้เนี่ยมีการขัดจังหวะกันแค่ 4 ครั้งนะคะ CNN ก็เลยเอากติกาเนี้ยมาใช้ด้วย
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็คือ
อืม
2 ผู้สมัครเนี่ยก็คือจะได้แค่ปากกากับกระดาษโน้ตแล้วก็ขวดน้ำนะคะแต่ว่าจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีอุปกรณ์ประกอบข้อมูลดีเบตหรือว่าไม่มีโน้ตที่เขียนล่วงหน้าด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อนะคะอ่ะก็เป็นการปรับ
อืม
ค่ะ
เปลี่ยน
โอ้โฮงี้ก็ต้องจำแม่นเลยนะจะต้อง
จาก
ใช
เอ่อ
concentrate
่ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะอย่างนั้นเนี่ยมันเลย ความน่าสนใจของการดีเบตครั้งนี้ค่ะมันเลยอยู่ตรงที่ว่า สองคนนี้ด้วยความที่รู้อยู่แล้วว่าคนหนึ่งก็คือ81ใช่ไหมคะโจไบเดน81
ค่ะ
ฮะ
ถือว่าแล้วทรัมป์เนี่ยก็คือ78ก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีที่อายุเยอะที่สุดแล้วนะคะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นการดีเบตมันที่มันสดๆมันโต้ตอบกันไปมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งเหมือนกันว่า
อือหือ
สองแคนดิเดตคนนี้เนี่ยยังมีความคมมันยังมีความชัดยังมีความ พร้อมที่จะแบบ เป็นผู้นำของประเทศมากน้อยแค่ไหน
อืม
มันอาจจะเห็นได้ในช่วงเวลา 90 นาทีนี้ที่ต่างคนต่างต้องคิดกันแบบใช้ไหวพริบนะคะคิดโต้ตอบกันตรงนั้นเลยโดยที่ไม่มีโน้ตโดยที่ไม่มีผู้ช่วยมากระซิบหรือว่ามาเตรียมตัวช่วง
อืม
intermission ช่วงเบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อืม
ค่ะอะ
ค่ะ
และหลังจากที่ดีเบตครั้งแรกนี้หลังจากนี้จะมีการดีเบตครั้งต่อไปไหมคะหรือว่าจะกำหนดการหลังจากนี้มีอีเวนต์อะไรที่เราจะต้องจับตามองระหว่างสองคนนี้กันก่อนที่จะมาถึงการเลือกตั้งค่ะ
ค่ะก็ยังมีนะคะการดีเบตครั้งที่2เนี่ยก็กำหนดออกมาแล้วเคาะให้เป็นวันที่ 10 กันยายนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการดีเบตครั้งที่2ที่เร็วที่สุดในประวัติการจัดดีเบตอีกเช่นกันแต่ครั้งที่2นี่ตัวเจ้าภาพหรือตัวพิธีกรนะคะก็จะเป็นพิธีกรที่มาจากสถานีโทรทัศน์
อือฮึ
ABC News ค่ะนอกนั้นนะคะก็ยังมีการดีเบตของแคนดิเดตที่จะเป็นรองประธานาธิบดีด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นวันที่
อือฮึ
25 กันยายนนี้ค่ะ
อืมแล้ว
ค่ะแต่
ทางฝั่งของRepublican เนี่ยเขาวางตัวไว้ใครที่จะเป็นรองประธานาธิบดีครับ
ทางจริงๆทางค่ายของทรัมป์เองเนี่ยเขาก็ยังทำการเฟ้นคัดเลือกตัวอยู่นะคะว่าจะเป็นใครจริงๆก็มีชื่อโผล่มาบ้างเหมือนกันอย่างเช่นแบบชื่อที่คุ้นๆก็อาจจะเป็นอย่างมาโครูบิโออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าทางสื่ออเมริกันก็รายงานกันเหมือนกับว่าทรัมป์เองเนี่ยก็ยังใช้เหมือน
ฮะ
วิธีการสรรหาว่าที่ตัวแทนรองประธานาธิบดีเหมือนเรียลิตี้โชว์นิดๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนให้แต่ละคนเนี่ยแบบเหมือนมานำเสนอว่า ตัวเองเหมาะจะเป็นรองประธานาธิบดียังไงแต่คือก็ยังไม่ได้เลือกออกมาค่ะว่าจะเป็นใครค่ะ
อืม เพราะว่าแกเป็น
อ่าค่ะ
ทรัมป์เนี่ยท่านเคยเป็นเรียกว่าเจ้าพ่อเรียลิตี้โชว์ใน The Apprentice ที่ผมเคยดูสมัยก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วทีนี้แล้วที่อาจจะเกิดอย่างนี้นะครับอย่างกรณีคดีที่ท่านโดนไป34กระทงเนี่ยศาลได้ตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดบทลงโทษถ้าเกิดว่าบทลงโทษที่ออกมาเนี่ยมีการจำคุกเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับกับการที่ท่านจะเป็น
ค่ะ
สมัครชิงประธานาธิบดีเนี่ย
ค่ะคือโทษตอนนี้นะคะก็คือมีโอกาสนะคะที่จะถูกจำคุกเนี่ยประมาณ1-4 ปีแต่
ค่ะ
โอ้
ว่า คือต่อให้มีโทษ ถูกจำคุกได้เนี่ยนะคะก็โอกาสที่ทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีอีกถ้าชนะการเลือกตั้งก็มีอยู่สูงนะคะเพราะว่าคือกฎข้อห้ามก็ไม่ได้มีข้อห้ามไว้ว่าห้ามทรัมป์เป็นประธานาธิบดีอะนะคะ
อืม
ส่วน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนก็มองกันว่าคดีเนี่ยมันน่าจะยังไม่สิ้นสุดง่ายๆเพราะว่า ทรัมป์ก็คือน่าจะอุทธรณ์นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยมันน่าจะยืด
อือฮึ
เลยไปหลังจากเลือกตั้งเสร็จด้วยซ้ำอะนะคะแล้วก็ด้วยความที่ทรัมป์เนี่ยเป็น เหมือนกับว่าเป็นผู้มีคดีครั้งแรกนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ถูกจำคุกเลยซะทีเดียว
เป็นลักษณะ
ก็คือมันอาจจะมีใช่
รอลงอาญาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบจากการวิเคราะห์ของสำนักข่าวต่างๆแล้วก็จากการที่มีผู้เชี่ยวชาญ แสดงความคิดเห็นนะคะก็ยังมองว่าแบบ เป็นเรื่องยากนะคะที่คนไร้ประวัติอาชญากรรมที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีปลอมแปลงเอกสารเนี่ย จะถูกลงโทษ เต็มๆเลยทันทีคืออาจจะมีการปรับหรือทำทันบนมากกว่าแต่จริงๆเนี่ยอันนี้เราก็ได้แต่เป็นการคาดเดาไปนะคะเพราะว่าจริงๆการเมืองสหรัฐเนี่ยมันก็มีตัวแปรอะไรหลายหลายอย่างเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
คำตอบสั้นๆก็คือว่าทรัมป์เนี่ยก็ยังสามารถเป็นประธานาธิบดีสหรัฐได้อยู่หาก
อ่า
อื
ชนะการเลือกตั้งค่ะ
ม
ค่ะอ่าสุดท้ายนะคะตอนนี้คะแนนของทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะแนนของใครนำใครอยู่ไหมคะ
อืม
จริงๆเรียกว่าคะแนนก็ไม่ได้ขยับมากเท่าไหร่เลยนะคะถ้าเทียบกับหลายๆเดือนก่อน
อือฮึ
ก็คือเรียกได้ว่าสูสีกันแบบหายใจรดต้นคอกันนะคะ
อืม
อาจจะมีบ้างที่แบบแล้วแต่โพลว่าไปดูโพลไหนว่าใครนำหรือว่าใครใกล้กันมากกว่าแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยที่เป็นอย่างค่อนข้างจะชัดเจนเนี่ยก็คือว่าคะแนนนิยมของทรัมป์เนี่ยนะคะก็ยังนำไบเดนอยู่ในรัฐที่เป็นรัฐที่เรียกว่า
อืม
swing state
ค่ะ
หรือที่คนอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่า อาจจะแบบโอนไปโอนมาโอนเอียงไปมาได้นะคะทรัมป์ก็ยังนำอยู่ตรงนั้นค่ะแล้วก็นอกจากนั้นที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าหลังจากที่ทรัมป์ถูกคณะลูกขุนตัดสินแล้วเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ทรัมป์เนี่ยสามารถหาเงินเข้าเขาเรียกว่า fundraising อะนะคะได้มากขึ้นมากขึ้น
fundraising อะฮะ
อ๋อ
เยอะด้วยซ้ำคือเหมือนกับว่า
มากกว่า ตอนที่ยังไม่โดนตัดสินด้วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ได้มากกว่าไบเดนด้วย
โอ้โห เอ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าจริงๆคดีของทรัมป์เองเนี่ยก็ ในแง่หนึ่งก็คืออาจจะมีส่วนช่วยให้ผู้ที่สนับสนุนทรัมป์เนี่ยออกมา บริจาคหรือ donate เงินเข้ากับกองทุนในการหาเสียงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำค่ะ
อืม
อาค่ะ
เรื่องของอายุคู่นี้เนี่ยจะเป็นประเด็นไหมครับในเรื่องของการที่จะเลือกตั้งเนี่ยฮะเลือกว่าจะเลือกใครดีเนี่ย
ค่ะ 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 คือจริงๆคิดว่าเป็นประเด็นนะคะเป็นประเด็นสำหรับคนที่ดูมากกว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือ ที่ผ่านมาเนี่ยความนิยมในตัวไบเดนเนี่ยก็ลดลงเพราะว่าหนึ่งคนมองว่า อาจจะมีอายุ สูงวัยเกินไปแล้วหรือเปล่าที่จะเป็นอีกสมัยหนึ่งใช่ไหมคะ
อือฮึ
ฮะ
ค่ะ
แล้วคือคิดว่าครั้งนี้เนี่ยคนดูก็จะจับตามองดูว่าเอ๊ะไบเดนเนี่ยยังพร้อมไหมยังเฉียบคมไหมยังสามารถคิดอ่านอะไรแบบ ไม่พูดผิดไม่อะไรอยู่ไหมอะไรเงี้ยค่ะในขณะที่ตัวโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย จุดโฟกัสตรงนี้อาจจะน้อยกว่าไบเดนนะคะถึงแม้ว่าจะอ่อนอายุอ่อนกว่ากันแค่3ปีแต่ว่าไบเดนเนี่ยน่าจะถูกจับตามองมากกว่าคนบางนักวิเคราะห์บางคนเขาถึงมองนะคะว่าจริงๆเนี่ยการดีเบตครั้งเนี้ยอาจจะสำหรับไบเดนเนี่ย
อือฮึ
risk หรือว่าความเสี่ยงเนี่ยสูงกว่าทรัมป์ด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
อืม
คนก็จะได้เห็นเขาสดสดเต็มเต็ม90นาทีว่าแบบไบเดนยังโอเคอยู่ไบเดนยังโอเคอยู่ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่
ค่ะ
มันเกิดขึ้นแล้วจะเป็นไปได้ไหมที่ฮิลลารีคลินตันซึ่งอยู่ในฝั่งของเดโมแครตเนี่ยจะแหวกเมฆมาเป็นตัวแทนของเดโมแครตนะครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างค่ายที่มีข่าวมาก็คือว่าทางค่ายของไบเดนเองเนี่ยก็ยังเลือกที่จะมีคามาลาแฮร์ริสอยู่ซึ่งก็เลย
อืม
อืม
ไม่แน่ใจว่าแบบโอกาสที่ฮิลลารีแทรกเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมี น้อยกว่าหรือเปล่าในการที่คามาลาแฮร์ริสจะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ก็คือด้วยความที่ก็ข้อมูลในด้านเนี้ยค่ะก็น้อยเหมือนกันเพราะคนก็ยังไม่ค่อยพูดถึงมากในตอนนี้อะนะคะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ยังต้องจับตาไปอะค่ะแต่ว่าเอาจริงๆคืออย่างตัว ฮิลลารีคลินตันเองก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรในเรื่องนี้นะคะก็เลยคิดว่าน่าอาจจะมีโอกาสน้อยอะค่ะแต่ว่าก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงค่ะ
อืม